ไปกันเด้อแม่
อ่าสิได้ไปแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็ไปฮอดแล้วก็สิอัดคลิปมาเบิ่งอีกนะว่าเฮาฮอดเจอฮอดเสือแล้วนะตอนนี้เดินทางก่อนไปก็ได้แม่
บ๊ายบาย
<laughs> อีเมลกันน้ำตา
บ๊ายบายร้อย
อันนี้เป็นซื้อน้ำปั่นในร้อยนะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ขออนุญาตเด้อเสื้อโมกเพราะว่ามันฮ้อนแหงนะนี่เบิ่งในน้องสาวก็แอปเป็นแอปพุ่นนะสวัสดีเมื่อทุกคนทุกท่านนะเมื่อนี้เราสิได้เดินทางแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนไปส่งน้องนะอยู่ปากเซนะ เอฟ ซี ทุกคนระยะทางเมื่อนี้ก็ราวๆอยู่สี่ร้อยลักประมาณนี้นะอ่าเพราะว่าตั้งแต่ปากเซขึ้นไปหาบ่อนน้องซีเอเวหั่นแหละประมาณอยู่อ่าร้อยร้อยกิโลนะ เอฟ ซี ทุกคนนะว่าตั้งแต่สวรรค์นี้ไปหาปากเซนี่สามร้อยกิโลเนาะไปถามคนมาแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนแต่ว่าตอนนี้กำลังกินข้าวกินน้ำนะเราก็สิไปส่งไปสองคนเนาะกึบก็สิไปขึ้นรถอยู่หลักสามแล้วก็ขึ้นไปพุ่นไปเวียงจันทน์นะเออแม่นลงไปใต้นะ เอฟ ซี ทุกคนแต่ว่าอีร้อยนี่แหละสิขี่รถกับเฮานะขี่รถจักรไปอ่าไปนี่ก็มีหัวสีฮอตเซอร์แน่ เอฟ ซี ทุกคนแต่ว่าสิพาน้องไปขี่รถจักรไปนะเพราะว่าเหมารถนะแต่ก็พาไปนะ เอฟ ซี ทุกคนประมาณนี้กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะตอนนี้สบายดีนะแม่ลอย
สวัสดี กินข้าวนำเด้อ
อืมนะมื้อนี้กินข้าวกับมะม่วงนะ เอฟ ซี ทุกคนประมาณนี้เนาะจะน้อยก็สิได้เดินทางไปแล้วนี่ออกไปนี่เนาะแต่บ้านเฮานี่ไปหาหลักสามนี่กะเราๆอยู่ประมาณอยู่สามสิบลักประมาณนี้ได้นะเนาะอ่ะจะน้อยสิได้เดินทางแล้วตอนนี้ก็ได้
นะมีลาวสมัยละเอาถือเอาล่ะ
ไปกันเด้อแม่
อ่าสิได้ไปแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็ไปฮอดแล้วก็สิอัดคลิปมาเบิ่งอีกนะว่าเฮาฮอดเจอฮอดเสือแล้วนะตอนนี้เดินทางก่อนไปก็ได้แม่
บ๊ายบาย
<laughs> อีเมลกันน้ำตา
บ๊ายบายร้อย
จะน้ำตาอ่อนแล้วบัดนี้ไป
ไปกันเด้อเฮ็ด
พาน้องสาวไป ไปส่งน้องสาวอยู่ปากเซ กำลังสิออกเดินทางขี่รถจักร ต่างพาไปเที่ยวเลยว่าสิพาไปเที่ยวภูสะเลาแน่ จักสิฮอดจักบ่ ตอนนี้มาฮอดเก่งเกาะแล้วนะสิทุกคน อ่ามาเป็นลีนรถก่อนเนาะแล้วเราก็จะได้เดินทางต่อนะแต่ว่าเขาน้องเขาไปท่าอยู่รักสามก่อนแล้วเอามาเป็นแล้วก็เราสิไปตามหลังนะ มาฮอดรักสามแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนนะเราก็จะได้เดินทางไปต่อนะ เนาะ อ่าตอนนี้มันพูดเด้ออยู่ทางหลังเราเด้อทางไปเนาะแล้วเราก็สิกลับไปทางพุ่นนี้นะ อันนี้แม่นเฮามาฮอดอันบ้านบ้านเรามักค่าแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนเฮาถ่ายลักอัน กิโลเมตรให้เบิ่งนะตอนนี้เฮาสิเดินทางไปต่อกับน้องสาวนะ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้แม่นอัปเดตการเดินทางของเรานะ เอฟ ซี ทุกคนก็ฮอดอาณาเมืองสองคอนแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าเฮาสิเอาแบบยาวๆไปพูดแหละไป พ้อกันอยู่ปากเซเลยเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเพราะว่าฮอดพุ่นนะกะย่ามมันค่ำนะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาแล่นรถกะไม่ได้ไหวนะประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ทุกคน เฮาบ่ นะตอนนี้ก็กำลังสิได้เดินทางไปต่อนะ เอฟ ซี ทุกคน ก็ตอนนี้เรามาฮอดด้านอันปากตาผานแล้วนะ อ่าเรากายมาแล้วนะด้านปากตาผานนี่สิอยู่พุ่นเนาะเรากายมาประมาณอยู่ลักหนึ่ง เอฟ ซี ทุกคนแต่ว่าเราสิเดินทางไปต่อพุ่นแหละเนาะ ไปต่อทางนั้นอีก นะตอนนั้นเราสิไปแล้วนี่เราพักรถน้อยหนึ่งนะ เอฟ ซี ทุกคน อันนี้แม่นเรามาฮอดนาป้งแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคน บ้านนาป้งเนาะอันนี้จะไปสารวันได้ทางนี้ นี่ แต่เราสิเลยไปพี่เลยเนาะเราไปทางซื่อพี่เลยนะ ตอนนี้ก็มาไกลเติบแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคน เอา อ่ายังอีกประมาณอยู่ อ่าประมาณห้าสิบลักนะ เอฟ ซี ทุกคนสีฮอดป้าเซนะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกับน้องเท้าอยู่ตอนนี้เนาะ นี่มกเถอะเลยเนี่ย
ใส่อันนึงอันนึงอันนี้ใส่ใส่ใส่หนึ่งนะ
อันนี้มกเนี่ยเหรอ
มุกตัวไหน
นี่ดิอันเป็นมันเป็นมกเนี่ยอันเนี้ย
ตัวมุกระบายตัวนี้มุกปลา
อ๋อมกปลามกมกเท่าไรนี่
มุกสิบพัน
เออเอามกหนึ่งเด้อ มกสิบพันนะ เอฟ ซี ทุกคน
เอ๊ะกระปุกสวรรค์ในเมืองอยู่ เอามุกหนึ่งว่ะ
แม่น ไป เราก็จะได้เดินทางไปต่อนะ เอฟ ซี ทุกคน ซื้อของกินก่อนเนาะ เป็นแล้วเมื่อยอยู่บ่
อืมหนึ่ง
ฮะ เมื่อยน้อยหนึง ยังไม่ทันฮอดซ้ำนี่ฮะ ยังไกลเติบ อันนี้เป็นซื้อน้ำปั่นในร้อยนะ เอฟ ซี ทุกคน จอกหนึ่งห้าพันกีบ ฮอนเลยนะ อันนี้บ้านเพื่อนเนี่ย
อันนี้บ้านนาไน
บ้านนานไหน
จะไปใส่
ไปปะเส
หืม
ปากเซ
เมื่อปักเซ่ บ้านนาไน
เป็นเลยแซ่บใช่ปะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
ครั้งแรกในร้อยได้มากินนะน้ำปั่นอยู่ บ้านนาไหน ตอนนี้แม่นพาน้องนั่งสาวเมยก่อนได้สิทุกคนจากนั้นเราก็จะได้เดินทางไปต่อโพ้นแล้วไปทางพ้นนะ ทางไกลเติบอยู่ สำหรับเส้นทางเนาะมื้อนี้ก็ขี่รถมาก็ ร้อยปลายลักนะ เอฟ ซี ทุกคนยังอีกประมาณสี่สิบ สี่สิบ สี่ลักเนาะยังสี่ห้าหดในเมืองนะ สิประมาณนี้แหละมามื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี มาทุกคนนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อทุกคน วันนี้มากินข้าวนำกันนะ อยู่อันโรงเรียน บ้าน หนองขามเลยสิทุกคนเนาะ ตอนนี้ลมกำลังมาแห้งเลยนะ มากับน้องสาวนะสิทุกคนไปส่งนะ ไปกินข้าว กินข้าวระหว่างทางเนาะ อืม เหมือนบูดไม่ได้เนาะ คุณผู้ชมบอก อ่ะสิประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ทุกคน ก็เบิ่งบรรยากาศเนาะจากนั้นเราก็จะได้เดินทางต่อกับ เอฟ ซี กับรับชมเบิ่งนำกัน กินข้าวกินปลาก่อน คำใหญ่ๆอืม เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้มาฮอดนี่แล้วนะมีฮูสิไปทางเลยนะ จุดหมายปลายทางของเราคือพาน้องสาวนี่ขึ้นไปเบื้องภูสะเหล่ากันนะ เอฟ ซี ทุกคนนะแต่อยู่ทางนี้เนาะ อ่าหลังจากมาแต่ภูสะเหล่าแล้วเราสิไปบ้านทงวายนะตลาดห้วยกองนะ เอฟ ซี ทุกคนเพนเลยฮู้เนี่ยว่าตลาดห้วยกองไปทางเลยเด้บัดนี้เนาะ นี่แหละมาเฮ็ดเซเว่กับน้องสาวอยู่นี่แหละลงทีบลงทางแล้วเนี่ย ไปต่อบ่อยร้อยหรือกลับแต่แล้ว หรือกลับบ้านเฮา <laughs> โอ้ยร้อยว่าเมื่อยหลายร้อยว่า เดินทางมาไกลแสนไกลนะน้องสาวก็ได้นะ ซ้ำไปสวรรค์สามเที่ยวในสิทุกคน <laughs> เนาะ พี่ลึกจะว่าโอ้ยเป็นหวัดเป็นไอเลยแหละขี่รถมานี่ก็ได้ หน้าตาเนาะ <laughs> ที่ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทุกคนมาก็โอ้ทางยาวเข้าไกลแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ฮะเรามีฮู้ว่าเรามาแต่พูดแล้วเราสิไปห้วยกองนะเลยนะ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> เนาะลงทีบลงทางแล้วเนี่ย อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์ได้เลยเด้อ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่เมื่อทุกคนทุกท่านเนาะ ฮอด ฮอดลักเมืองปาเซแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคน อ่าเนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าสิไปทางเลยนะเพราะว่าเราจะไป อ่าโคแล้วก็ไป ภูสะเหล่านะ เอฟ ซี ทุกคน เนาะเราไม่รู้ว่าสิไปทางเลยนะเรามาท่าเบิ่งนำกันนะ นะ เอฟ ซี ทุกคนปูนภูสะเหล่าเห็นบ่ ปูนไกลๆอยู่เด้อ มาฮอดแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคนไม่คิดมีฝันเลยนะตื่นมื้อเช้าก็ตัดสินเจอมาเลยคนกำลังหาปูหาปลาเห็นบ่ อยู่ทางลุ่มพี่ นี่คนหาปลานะ วิถีชีวิตคนป่าเซที่มานี่สิทุกคนเป็นหาอยู่หากินนะตามลำน้ำคลอง อ่าข้างนั้นจะเป็นบ้านอันนะบ้านไปเลย ขันแยงบ่บ้านนี้ เอฟ ซี ทุกคน นะขันตือมีพิษปูนบอนประมาณนั้น บอนนั้นจะเป็นบ้านขันแยงนะ อ่าตอนเป็นครูตอนเป็นโจเคยมาอยู่เนาะ ตอนเป็นครูบาไม่เคยมานะ อันนี้ นี่ เออวันนี้ นี่นะ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้มันขึ้นมาฮอดถึงแล้วนะ น่าจะฮู้กันอยู่เนาะอีร้อยก็น่าจะเมื่อยนะ หน้าแดงตาดำเมื่อนะ <laughs> นี่ฮอดแล้วนะภูสะเลานะ เอฟ ซี ทุกคน พาน้องมาเบิ่ง เอ่อเบิ่งภูสะเลา นี่สิประมาณนี้ นะ เอฟ ซี ทุกคน พาย่างมาเบิ่งทางพี่เนาะ พี่อยู่ทางในพี่ พี่ร้อยย่างเฮาพี่ก็ได้ ทางใน นี่เนาะบรรยากาศอยู่ทางลุ่มนะ เอฟ ซี ทุกคน โอ้เห็นบ่ ทางลุ่มบุงามแฮงนะ บรรยากาศ นี่ เบิ่งในน้องสาวก็เฮ็ดแอปเป็นแอปปุ่นน่ะถ่ายรูปเนาะ <laughs> ถ่ายรูปไว้เพิ่นว่านะ ถ่ายไว้แล้ว
หายแล้ว
<laughs> น้อยร้อยลักถ่ายรูปผู้เดียวนะสิทุกคน โอ้ว่าพาอีร้อยมาเบิ่ง ครั้งทำอิฐเลยน้อยร้อยเนาะ มาฮอดป่าเซกาแล่นเตอแล่นเนอ อ่าสัตว์มาฮอดภูสาเรานะ อ่าถ้าว่ามีเวลาว่างผู้สิพาเพิ่นไปวัดภูอันนี้ เงินเมดในสิทุกคนเนาะ อ่าตาก็ลอยๆในตาที่บ้างกันได้เนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะเดี๋ยวสิถ่ายรูปเพื่อน้องสาวแล้วก็สิได้ลงไปทางลุ่มเด้อสิทุกคน เป็นเรื่องฮอนแดดบ่ ไป ในตอนนี้เราก็สิได้ลงไปแล้วนะสิทุกคน พุ่นเลยรถจักรจอดแล้วผู้พาน้องไปเบิ่งพระเยอะแล้วก็กลับมือนะกลับลงไปแล้วก็ไปบ้านป้านะบัดนี้ มีฮู้ว่าตะกึบเปิ้นสิอันขึ้นรถแล้วบ่หรือว่าน่ะเลยนะ นะสิทุกคนตอนนี้แม่นสิพาไปเบิ่ง หาผาใหญ่ๆเนาะอยู่ทางลุ่มพุ่นน่ะ นะ อันนี้มันสิพาน้องย่างลงไปทางลุ่มพุ่น นี่ก็จะมีแบบคันไดไต่ลงไปนะบนนี้เนาะ โคใหญ่นะ เออแล้วแต่ว่าบัดนี้กับโอ้ใหญ่เลยสิทุกคน ไปลอยขึ้นไปกราบกัน โอ้ ฮ้อนหลายนะ ไป ขาบลง ฮ้อนแหงนะสิทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายรูปไว้ร้อยก่อนบาทหนึ่งนะ นี่ ขออนุญาตเด้อเสื้อโมกเพราะว่ามันฮ้อนแหงนะ ฮ้อนแหงฮ้อนแล้วนี่
ประมาณมอง ร้อยเมตรบ่นี่เป็นไฟแดงรับไฟแดงอยู่เราว่าทางนั้นน่ะคือผู้ผู้ว่า
อืม
ไฟแดงคืออันไหนก็เดี๋ยวขวาจื้อเดี๋ยวขวาไปเรื่อยแล้วก็เจอไฟแดงอยู่หลักสามนี่
อืม
ก็บ่ต้องสนมันขี่ไปเด้อขี่ไปเรื่อยไปเจอ จะจะเห็นหลอกหอลักหาลักหกก็แล้วไปกะยามันตอนนั้นมันมีหยังหรอกหอลักเจ็ดปั๊บมันจะ มีหันขายบักหมูหลายๆดอก
โอ้
แล้วก็ขี่ไปอีกประมาณกิโลหนึงหรือว่าครึ่งกิโลนี่แหละ สิไปฮอดวงเวียนหลักแปดแต่ก็ขี่เดี่ยวขวา
ขี่เดียวขวาเนาะ
เดี่ยวเออเดี่ยวขวาเดี่ยวขวาอยู่บนวงเวียนหลักแปดเดี่ยวขวาไปก็ไปเจอเราทางเขาหลักแปดแม่นอยู่ซ้ายมือเราทางเขาหลักแปด
อ๋อ ใช้มือเนาะ
แม่น
สิทุกคนตอนนี้เราสิได้ไปป่าซ่อง ตลาดห้วยกองแล้วนะอ่าหลังจากมาแต่ภูสะเลานะสิทุกคนเราก็สิเดินทางไปพูนแล้วเนาะไปป่าซ่องพุ่นมานี่ เออตอนนี้มันพาน้องตาแดดอยู่ตอนนี้กำลังโทรเซ็กนะกินหนึ่งนี้เนาะไปต่ออีกนะสิทุกคนโอ้อากาศดีแหงได้สิทุกคนอากาศเย็นเย็นนะ อ่าแล้วก็แบบ รถรางยานพาหนะกันหลายๆแน่นะสิทุกคนมาเล่นแล้วมันเป็นทางเป็นง่ามนี่นะค่อยสิไปทางเลิฟบัดนี้
ป้อมยามนะวะ
แม่น
เออขี่ขี่อันเข้ามาทางป้อมยามขี่เขาทางกลางเลย
ทางกลางกลางเธอว่ะมันมีทางซ้ายทางขวาดิ
เออไปตรงเลย
ไปซื้อเลยเนาะ
เออ
เออเออเอาโอเคซะ ใช่น่ะ <laughs> ผมมาพี่มาพี่ถามทางเนี่ยถามทางเนี่ย
จ้ากระหอดเนาะ
ฮะ
จ้ากระหอด
เออ
กำลังโทษเลย
เห็นนะ เออฮอดแต่เฮิงเลย
ห้างกระหอดคือกัน
โอ้ยคนบ้านเดียวกันเอฟซีทุกคนโอ้คนบ้านเดียวกันมาพ้อกันแล้วบัดนี้ ไปทางเรือต่อบัดนี้
เล่น
เออคนก็เลยว่าเฮาว่าทำอิฐว่าเฮาสิมาฮอดก่อนอะกึบนะที่แท้อะกึบมาฮอดก่อนแล้วนะเฮามีจื้อเฮาว่า มาฮอดนี่แล้วก็เฮาหาเบอร์โทรนะฮะแบบว่าเพิ่นบอกว่าเฮ้ยท่าอยู่นี่นะ เฮาก็เลยว่าท่าไปแล้วว่าอะกึบมานั่งท่าแล้วนะสิทุกคนแต่ว่าเฮาสิเฮาไปทางพี่ ทางน้อยอยู่เนาะ แต่ว่าขึ้นไปนี่มีหัวไปเสือนะแต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นเดินท่าอยู่นี่ อันนั้น เออไปพี่อันตะปือเนาะเออไปพี่อันตะปือนะสิทุกคนไปพี่จะเป็นธงวายบ้านธงวายเลี้ยวซ้ายนะ ตอนนี้เป็นท่าอยู่ธงวายนะสิทุกคนถ้าเฮออันป้าเพิ่นมาหับนะป้าเพิ่นสิอ้อมมาแล้วเฮาก็สิได้เฮาไปพร้อมกันนะแต่ว่าอยู่พี่อากาศแบบเย็นก็คือแบบน้ำหม้อนะสิทุกคนเนาะแต่เราเฮาก็สิเฮาไปบ้านเพิ่นนะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นบรรยากาศแบบเลยนะ อ่านะสิทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้นะเพราะว่าเฮาสิได้เฮาไปต่อกันอยู่ในหมู่บ้านเพื่อนี้เนาะเป็นคลิปที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเพื่อก็ว่ากันไปนะคลิปนี้ก็การเดินทางตั้งแต่บ้านมาหาปาเซนี่ก็อู้สมควรนะทุกคนเนาะจนว่า เมื่อยล้าน้องก็เอามือค้ำแก้มแล้วนะตอนนี้ฮะเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ที่ทุกคนเอาคลิปหน้าพอกันเมื่อฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ที่บ้างนำเด้อทุกคนเนาะว่าสิพาไปเที่ยวทางเดินเนี่ยนะคลิปนี้อำลาพระจากไปแล้วบ๊ายบาย